ช่อง asskylydiary สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนทุกคนนะคะ ใช้โปรแกรมตัดต่อวิดีโอที่ชื่อว่า capcut นะคะ รับรองเลยว่าโปรแกรมนี้เนี่ยตัดต่อง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่ Play Store นะคะ แล้วก็ search หาแอป capcut นะคะ สะกดอย่างนี้นะคะ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็อันนี้เราดาวน์โหลดมาแล้วเนาะ แล้วก็หน้าที่เราใช้ตัดต่อวิดีโอนะคะ จะเป็นหน้านี้นะ นี่อันนี้คลิปต่างๆของเรา นี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มตัดต่อคลิปกันเลยนะคะ เราเข้ามาหน้าแก้ไขนี้นะคะ แล้วก็ไปที่โปรเจกต์ใหม่นะคะ กดบวกไปมันก็จะมีคลิปเราใช่ไหมคะ อ่ะเดี๋ยวเราลองเอามาก่อน อันนี้เราจะเอาคลิป อ่ะคลิปน้องหมีละกัน คลิปน้องหมี อ่ะเราลองสองคลิปก่อนนะคะ นี่มันก็เลื่อนดู
นี่เป็นไฟคือแบบน่ากินมากเลยนะทุกคนนี่
ประมาณนี้ อันนี้รวมสองคลิปแล้วนะคะ เวลารวมก็ สิบหก วินาทีนะคะ ก็อันนี้ก็คือวิธีการถ่ายของเราก็คือจะเอาคลิปสั้นๆนะคะ
นี่คือชีสบอลนะคะ
มาต่อกัน อันนี้จะเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะ อันนี้คือหนึ่งคลิปที่เราเอามาต่อ แต่ถ้าเราไม่อยากได้ตอนท้าย เราอยากจะลบตอนท้ายของมันนะคะ นี่มันจะมีอันนี้เราก็กดมา นี่เราไม่เอาฉากนี้เราก็กดลบมาอย่างนี้ เห็นไหมคะ มันก็จะออก แล้วก็น้องหมี อันนี้มันยังไม่เห็นหัวน้องหมี เราอยากให้เห็นหัวน้องหมีเลย เราก็กดไปอย่างนี้ นี่เอาเห็นหัวน้องหมีเลย
นี่คือชีสบอลนะ
คลิปมันก็จะสั้นใช่ไหมคะ จาก สิบหก วิเป็น สิบสอง วิแล้ว เห็นไหมคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะดูเมนูต่างๆของ capcut นะคะ ที่เราเห็นแถบข้างล่างนะคะ แก้ไข แก้ไขก็คือแบ่งฉาก แบ่งฉากก็คืออย่างอันเนี้ยคลิปหนึ่งของเราน่ะ เราอยากแบ่ง เราก็กด เอาไปไว้ตรงที่เราอยากแบ่งนะคะ เส้นขาวๆ แล้วก็กดแบ่งฉาก นี่ จากคลิปหนึ่งนะคะ มันก็จะแยกให้เราเป็นสองคลิป อันนี้ก็คือการแบ่งฉากนะคะ เมนูต่อไปก็คือความเร็วนะคะ ความเร็วก็คือการที่เราอยากจะให้มันเร็วขึ้น หรือว่าช้าลงนะคะ อย่างคลิปอันนี้ที่เราตัดคลิปแล้วเหลือ สามจุดหก วินาทีใช่ไหมคะ เราจะนี่ให้มัน อันนี้ก็คือเร็วขึ้นจาก สามจุดหก เหลือ สองจุดสี่ วินะคะ ถ้าทำให้มันช้าลงก็อย่างนี้ จาก สามจุดหก วินะคะ เพิ่มเป็น เจ็ดจุดสอง วินะคะ อ่ะ เราก็เอาไป นี่นะคะ มันก็จะเล่นช้าลงแบบนี้นะคะ
นี่เป็นไฟคือแบบน่ากิน
ต่อไปก็คือเมนู แอนิเมชัน นะคะ อันนี้ก็คือการเข้าการออกคลิปนะคะ หรือจะเอาคอมโบทั้งสองอันนะคะ ทั้งเข้าทั้งออก อย่างคลิปนี้ นี่เราจะให้มันเป็นเรือนเข้า แล้วเราก็เลือกวินาทีนะคะ ส่วนใหญ่จะเลือกเป็นประมาณ
คนนี่
นี่นี่นะคะ เวลาเข้าเราก็สังเกตว่ามันจะแบบ
นะทุกคน
ดำๆก่อนนะคะ แล้วค่อยๆเป็นอย่างนี้
อันนี้คือชีสบอลนะ
แล้วอีกอันหนึ่งที่เราชอบใช้นะคะ ก็คือระดับเสียงค่ะ สมมุติว่าเสียงที่เราพูดในคลิปเนี่ยมันดังไปนะคะ แล้วก็กดลด ลดเสียง
นี่เป็นไฟ
นี่ค่ะ เสียงมันก็จะเบาขึ้นนะคะ
แบบ น่ากินมากเลย
ต่อไปจะเป็นเมนูระบบเสียงนะคะ ก็คืออันนี้ อันนี้ก็เอาไว้ใส่เสียงบรรยาย หรือเสียงที่เราจะบันทึกนะคะ แล้วก็มีเสียงเอฟเฟกต์นะคะ ที่เราชอบใช้ ก็เช่นเสียงถ่ายรูป นี่ เสียงชัยโย อันนี้ก็คือแบบเสียงที่เราชอบใช้บ่อยๆนะคะ ก็จะเป็นเสียงชัตเตอร์ นี่เสียงกดคีย์บอร์ด อันนี้นะคะ เสียงกดกระดิ่ง ประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของเสียง ต่อไปอีกแถบหนึ่งนะคะ ก็คือข้อความ ข้อความอันนี้นะคะ มันก็จะมีที่เราชอบใช้ก็เพิ่มข้อความ สติกเกอร์ คำบรรยายอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวอันนี้เรามาลองเพิ่มข้อความกันก่อนนะ นี่ เราก็จะเพิ่มข้อความเช่นคำว่า อร่อย อร่อยมากค่ะ เราก็เลือกฟอนต์นะคะ จะมีฟอนต์ให้เราเลือก ก็พิมพ์นะคะ อร่อยมากค่ะ ใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาเลือกฟอนต์ภาษาไทย ภาษาไทยมันก็มีให้เลือกไม่เยอะนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าฟอนต์ยังไม่หมดนะ นี่มันให้เราเลือกสไตล์ สไตล์ก็คือแบบนี้ จะเอาแบบไหน เออ แบบนี้อ่านง่ายนะคะ เอฟเฟกต์ก็คือแบบนี้ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยใช้ bubble ก็คือแบบนี้นะคะ จะใส่แบบนี้ แบบนี้ หรืออย่างนี้ให้มันสวยงามนะคะ อ่า อะไรประมาณนี้ อันนี้เป็นแอนิเมชัน เราก็จะให้มันออกทีละตัว นี่ อย่างนี้ มันจะเป็นประมาณนี้ แล้วเราก็ลากไปวางที่เรา อ่ะ ลองดูว่ามันจะได้ประมาณไหน
คนนี่
นี่นะคะตัวหนังสือก็ได้ประมาณนี้
อันนี้คือชีฟอนนะ
หลังจากเราใส่ข้อความแล้วนะคะ เราก็มาใส่สติกเกอร์ นี่ อันนี้เป็นน้องหมีใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่สติกเกอร์ที่มันน่ารักน่ารักหน่อย เดี๋ยวเราก็หาสติกเกอร์นะคะ ที่มันน่ารัก นี่ อันนี้ก็น่ารักนะ นี่ แต่อันนี้น่ารักกว่า เดี๋ยวเราเลือกน้อง น้องหมีจะได้มีเพื่อน นี่ อันนี้ละกันคล้ายกัน อ่า เราเลือกไปแล้ว เราก็ อ่า เอามายืนข้างๆเลย อย่างนี้ นี่ค่ะ มันก็จะมีให้เราว่าแบบเอาถึงไหนนะคะ เราก็เลือกตรงนี้ แล้วก็เช่นกันนะคะ สติกเกอร์ก็จะมีแอนิเมชันด้วย นี่เราจะให้เด้งเข้า นี่ อย่างนี้ ก็คือก็จะได้ประมาณนี้ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ช่วยรับชมรับฟังจนจบคลิปนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เราจะมาแนะนำโปรแกรมแต่งรูปนะคะ ที่ใช้ประกอบคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็มาแนะนำโปรแกรมที่ใช้แต่งรูปง่ายๆกันนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ